บ้างครับ
ยุคพลเอกเปรมนายกเปรมนี่เป็นยุคเกษตรกรรม
พัฒนาเกษตร
ยุคพลเอกชาติชายนี่เป็นยุคอุตสาหกรรม
โรงงานเยอะขึ้นเนาะ
ยุคนายกทักษิณนี่เป็นยุคนวัตกรรม
เออ คิดใหม่ทำใหม่ครับ
ยุคนายกตู่นี่เป็นยุคเวรกรรม พูดไปแล้วก็ขออโหสิกรรม อย่าหยอกกันเฉยๆหรอก
<laughs> เอา
เลิกด่าเลิกว่าท่านแล้วท่านก็พยายามทำงานอยู่
ใช่ต้องมองแง่ดีกันบ้างเนาะ
คนเราต้องมองความดีของกันและกัน
ใช่ครับผม
เนี่ยมาก็มองมาห้าปีกว่าแล้วนะ
เป็นไงครับ
ยังไม่เจอเลย เยอะแยะมากมายไม่รู้จะพูดอะไรเวลาแซวแซวเฉยๆ
อ๋อ
แต่ถ้าให้เลือกว่าท่านนายกกับรองนายกชอบท่านรองนายก
ยังไงครับ
ท่านรองนายกป้อมท่านรองประวิตร
ชอบตรงไหนครับ
ชอบที่ท่านเวลาพูดไม่พูดเยินเยอะเหมือนเรา
อ๋อพูดพูดน้อยๆ
ถามอะไรท่านตอบแค่สองประโยค
เออยังไงครับ
ไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่รู้ไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่รู้
อ๋อไม่มีข้อมูล
ไม่มีสมอง